จันทร์เอ๋ยจันทร์เจ้า ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง
เฮ้ย คุณปรเมศอะ
นี่ใครเป็นคนต้นคิดให้พวกเธอมาเต้นรำกันในบ้านแบบนี้
ผมเองครับพี่
เต้นรำกันจับคู่เป็นคู่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
ก็พวกเราซ้อมไว้สอบวันงานนะพี่ก็เห็นว่าทุกปีจัดแต่บอลลูมอะครับ
ก็เลยถือโอกาสไม่กลับบ้าน รู้ดี เธอพักอยู่ที่หอ แล้วนี่เธอต้องกลับหอกี่โมงเนี่ย
เออ คือนุชดีโทรไปขออนุญาตครูหอไว้แล้วอะค่ะว่าจะกลับค่ำๆหน่อยอะค่ะ
แล้วชุดพวกนี้นี่ เธอไปมาจากไหนกันน่ะ
ของมะลิเองค่ะคือลองให้สาวๆลองใส่ดู
ฉันว่าชุดพวกนี้ไม่ค่อยเหมาะกับเด็กวัยรุ่นเลยอะ
ค่ะค่ะค่ะมะลิขอโทษค่ะคุณปรเมศอ่ะอ่ะ สาวๆปาร์ตี้เลิกแล้ว กลับไปเปลี่ยนชุดกลับบ้าน ปะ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 
ว่า หมดสนุกเลยอ่ะ พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
บ่นเหรอ
ก็บ่นนะสิคะ ว่าที่นี่คือบ้านไม่ใช่โรงเรียนนะคะ จะได้ต้องอยู่ในกฎระเบียบหยุมหยิมหยุมหยิมอ่ะ
ยังจะมาบ่นอีก
เอาน่าจันเจ้า พวกพี่ก็ต้องรีบกลับเหมือนกันน่ะ ไอบี
อะ
ไปส่งพวกเราด้วยนะ
ได้เฮ้ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ความจริงฉันก็ไม่ได้ห้ามให้พวกเธอเต้นรำกันนี่ ไอการเต้นรำก็เป็นกิจกรรมเข้าจังหวะซึ่งก็เป็นวิชาหนึ่งที่พวกเธอต้องเรียนกัน ถ้าเกิดว่าเธอจะซ้อมต่อเต้นต่อก็ได้นะฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร
น้ำมะลิครับ เปิดเพลงเลยครับ เปิดเพลง
ได้ค่ะได้ค่ะจัดให้
โอ้โหพี่ แล้วพี่ก็เก๊กทำไมเป็นดุพวกเรานะพี่นะ
ฉันไม่ได้ดุฉันหน่อยฉันแค่ถามเฉยๆ
ตกใจแทบแย่เลยค่ะ
ฉันว่าเมื่อกี้เธอยังออกเท้าในผิดสเต็ปไปหน่อยนะ
จริงเหรอคะ
อือฮึ เดี๋ยวฉันจะสอนให้ถูกให้กันแล้วกัน อ่ะต้องมาเอากระเป๋าไปหน่อย
ได้ครับ
มา หนึ่งสองสาม อือฮึ อืม
คู่เราเนี่ยเต้นแป๊กเลย ได้ดู น้ำเลียบ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเปิดวาล์วน้ำได้เลย
ได้ค่ะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยใครแกล้งวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เปียกหมดเลยเปียกหมดเลย
เฮ้ย
เป็นไง
เป็นไงล่ะทำไมไม่เต้นต่อวะเต้นกลางสายฝนเนี่ยนะ สนุกดีว่ะ
ใช่ใช่ใช่อุ้ยสวยจังเลยสวยเหมือนพวกลูกหมาตกน้ำอ่ะ จริงๆด้วยค่ะเหมือนลูกหมาตกน้ำจริงๆด้วย ว้ายว้ายดูสิคะนี่คุณปรเมศก็เหมือนลูกหมาเปียกน้ำเหมือนกันนะ
ปิดน้ำเดี๋ยวนี้เลย
ไปปิดน้ำเร็วสิน้ำเลียบ
ไปเร็วๆนะน้ำเลียบ
ขอโทษครับอาปรเมศคือ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ไปเลย
ไปเลยไป
ไม่ดี
บ้า เออ เฮ้ย ไอ้ขี้แกล้ง
ไม่มีเลยค่ะคุณแม่หาทุกซอกทุกมุมขนาดนี้แล้วอ่ะ
แล้วมันจะหายไปเฉยๆได้ยังไง นอกจากจะมีคนขโมยไป
แล้วคุณท่านให้ใครยืมไปใส่บ้างหรือเปล่าล่ะคะ
ก็มีแต่แม่จงดีกับยายราศีเท่านั้นเอง
ที่คุณแม่ให้หนูกับยายราศียืมไปคนละเส้นน่ะก็ไม่เกี่ยวกับสร้อยชุดนี้เลยนะคะ
งั้นก็คงไม่มีใครขโมยแล้วล่ะ
ก็ไม่แน่นะคะ เอ๊ะ หรือว่า คุณแม่จำวันที่เราดูสร้อยเพชรวันนั้นได้ไหมคะ มีคนน่าสงสัยอยู่คนหนึ่งค่ะ
ใคร
ก็ยายคนที่ป้าลำยองพาเข้ามาในห้องวันนั้นไงคะ
ยายมะลิ
จริง
ใจเลย
วันนี้ สนุกมากๆเลยอ่ะวันหลังเราจัดปาร์ตี้แบบนี้กันอีกนะ
เออ เนี่ยถูก
ไม่น่าเลยเนาะไม่น่าเสียเลยไม่น่ามีใครมากลั่นแกล้งเลยนะนะมะลิ
สนุกกันละสิ แต่ว่าวันนี้นะเราได้รู้เรื่องอีกหนึ่งอย่าง คือครูปรเมศเนี่ยทำไมถึงเท้าไฟขนาดนี้ก็ไม่รู้
นึกว่าจะดุ นึกว่าจะดุไม่คิดว่าจะเต้นเก่งขนาดนี้เลยเนาะ
เออ
งั้นพวกเราก็กลับก่อน
กลับ วันหลังมาใหม่นะจ๊ะสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะมาใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย
ไปกันแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปทานข้าวเย็นกัน แล้วคืนเนี่ยคุณปู่ท่านอยากจะคุยกับเธอด้วย
ค่ะ
เดี๋ยว จันเจ้าอย่าเพิ่งไป รีบขึ้นไปพบคุณย่าที่ห้องข้างบนเดี๋ยวนี้ เรียกแม่มะลิไปด้วยเลย
มีอะไรเหรอครับคุณพี่
มีสิ เรื่องสำคัญซะด้วย
เครื่องเพชรคุณท่านหายเอาแล้ว เรามาถามมะลิทำไมล่ะคะ
ฉันกำลังตามหาคนขโมย
คุณท่านคิดว่ามะลิเป็นคนขโมยเหรอคะ
ฉันมีเหตุผลที่จะคิดอย่างนั้น
เหตุผลอะไรคะ
วันนั้นน่ะเธอมาด้อมด้อมมองมองอยู่หน้าห้องฉัน วันที่ฉันเอาเครื่องเพชรออกมาดู ใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะ ก็ มะลิไปช่วยป้าลำยองทำความสะอาดห้องคุณท่านไงคะ
เห็นไหมคะคุณแม่ มันก็เลยรู้ว่าคุณแม่เอาเครื่องเพชรใส่ไว้ในห้องนั้น
แต่ว่ามะลิไม่ได้เข้าไปในห้องคุณท่านนะคะป้าลำยองให้ออกมาก่อนนะคะแล้วก็ทำความสะอาดเฉพาะห้องโถงด้านล่างเท่านั้นล่ะค่ะ แล้วก็ไม่เคยขึ้นไปอีกเลยค่ะ
ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร บ้านนี้อยู่กันอย่างสงบสุขเป็นสิบปีไม่เคยมีขโมย จนกระทั่งพวกแกเนี่ยเข้ามาเนี่ย
ไม่มีหลักฐาน จะมากล่าวหากันง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไงล่ะคะ
คนมันเกิดมามีสันดานโจรน่ะนะ มันคงไม่โง่ทิ้งหลักฐานไว้หรอกอย่าง
แต่น้ามะลิไม่ใช่โจร
แกไม่ต้องมาออกรับแทนน้าแกเลยนะ ฉันว่าแกสองคนเนี่ยก็คงสมรู้ร่วมคิดกันเป็นขโมยน่ะ
แต่คุณป้าคะ
อย่ามา
เอาเอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คุณป้าครับ ไอ้เครื่องเพชรที่ว่าเนี่ยมันหายตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ประมาณสามวันแล้วตั้งแต่วันที่เราเอาเครื่องเพชรออกมาดูกัน
มีอะไรพี่รถ
แต่ฉันเพิ่งรู้วันนี้เองนะว่าสร้อยเพชรหาย มันก็คงภายในสามวันนี่แหละ
สร้อยเพชรหายงั้นเหรอ นี่นางดำกับจันเจ้านี่มันก่อเรื่องอีกแล้วเหรอเนี่ย อ่ะนี่เดี๋ยวสี นี่แกเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรพี่ โอ้ย ปวดท้อง ไปก่อนนะปวดท้องอะพี่ เจอกัน
จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง